สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom กะ สิพามาเบิ่งชีวิตหมาในสวนพี่น้อง หมา Yaisom เลี้ยงในสวนนี่กะ เป็นหมาพื้นบ้านเนาะ หมาพื้นบ้านเฮานี่แหละหมาไทยเฮานี่แหละพี่น้อง การใช้ชีวิตกะ ช่วยเหลือตัวเอง น้ำก็บ่เคยอาบให้อยากอาบก็ไปลงสระผู้ใดพี่น้องเอ้ย บริการอย่างเดียวก็คือน้ำกิน เอาไว้ให้หมากะ ตักไว้ ทุกมื้อ เปลี่ยนทุกมื้อพี่น้อง บางทีไก่กะมากินน้ำ ก็เป็นบางตัวเนาะค่ะ นี่ มดแดงส้มก็มากินน้ำกันพี่น้องอากาศร้อนแฮง ถึงเขาสิกินน้ำเขาก็มีอาการหอบ เพราะว่าร้อนหลายมาทุกตัว มาทุกตัวทุกตัวนะมีอาการหอบ นี่ อันนี้อยู่ บ่อนนอนของไผ่ของมันแล้วแต่มัก ส่วนหนูซินนี่พิเศษกว่าหมู่ หมาตัวน้อยกะ มาจองอยู่ในต้นมะพร้าวยายสมอยู่ในสวนนี่ แถวนี้เสียอากาศเย็นร่มรื่น แต่หมาใหญ่นี่ สิบ่มาพี่น้อง คนอยู่ไหน หมาอยู่นั่น สิบุคุ้นเคยในสวนมะพร้าวหมาใหญ่พี่น้อง เบิ่งนกต้นเขาร่มรื่นสูงใหญ่ เพราะว่าระยะห่างกะ5 คูณ 5 เมตร ต้นเขา ขยายใหญ่ขึ้นก็บ่ถึง5 คูณ 5ซ้ำพี่น้องมาแล้วกะ ประมาณ 4.5 เมตร เพื่อต้นขยายเข้าหากันเนาะค่ะ อันนี้คือ คิดเอาเองเพราะว่ามะพร้าวเฮาใหญ่แล้วกะต้นเขาก็ขยายต้น ออกมาด้านข้างเนาะ รอบต้นนั่นแหละจักสิไปรอบใดแหละ หมาหนูซินนอนสบายพี่น้อง ที่น่า เห็นใจแต่ละตัวกะ ย้ายบ่อนนั้นย้ายบ่อนนี้บ่อนนั่นก็นอนบ่คัก บ่อนนี้ก็นอนบ่ดี ก็ย้ายไป เขามีความอดทนสูงหมาไทย บ่แม่นหมาพันธุ์นะคะ ก็คือคนนี่แหละเนาะคนอีสานก็ยังมีความอดทนตากแดด ตากฝนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เมื่อยก็เซา กองเจงเพ้งนั่นคือบักพร้าวยายสมในสวนนี่แหละ ผ้ากินผ้าซิมพี่น้อง ยังบ่ได้ไปใส่ต้นไม้อยู่กองไว้ซะก่อน ว่างๆก่อนนะคะ แต่ละตัวก็แบบนี้แหละค่ะ นี่ ดอกแก้วพัด มานอนอยู่ไอ้ ตารางเถียงพี่น้องหรือว่าใต้ถุน เถียงอยู่ในสวนพี่น้องว่าบ้านกับบ่แม่นเพราะว่า ไม่ได้ทำครัวนะคะ เวลากินข้าวกินน้ำก็กลับไปกินอยู่บ้านพุ่นละค่ะ นี่เถียงน้อย Yaisom พี่น้องบ่มีบ้านนะคะ เขาก็เลือกมานอนอยู่แถว ใกล้คนนี่แหละค่ะพี่น้อง ต้นม่วง3ต้น พุ่มใหญ่ เป็นร่มเงาร่มรื่น อากาศร้อนก็ฮ้อนคือเก้า บ่อนหมาอยู่นั่นแหละค่ะ อันนี้คือการเลี้ยงหมา แบบบ้านๆบ่ได้ดูแลพิถีพิถันนั่นเดนะเปลี่ยนกันนอนเปลี่ยนกันลุกนะนี่แหละพี่น้อง เวลา Yaisom เปลี่ยนน้ำ Yaisom ก็สิเท ให้ดินเขาเปียกเขาจะได้นอนแช่นะตูเนาะ
เอา มดแดงส้มสิกัดเบยกินมดแดงส้มซะเลย มดแดงก็มากินน้ำพ่อมดแดงเอา เปลี่ยนกัน เนาะ กับหนูกวางก็ได้หุ่นเอา ไปบ่ไปอาบน้ำอยู่สระไปบ่ สิโยนลงสระนี่ ไปอาบน้ำ นี่มดแดงส้มก็ได้พี่น้อง เปลี่ยนกัน เวลาเขาเปลี่ยนน้ำให้หมาเนาะใส่ขู่ไว้นะแกที่ไว้แถวนี้แหละ ดินจังชุ่ม รุ่นใหญ่นี่ค่ะบ่ไปนอนสวนมะพร้าวนี่ แบบคนอยู่ใส่หมาก็อยู่หันนะแต่ว่าหมาหนูสิ้นนี่ไป ก็อยู่ต้นๆนะ ชุมนี้บ่ไปพี่น้องหมาใหญ่ เปลี่ยนกันกับหนูกวาง ตาเพิ่นเสื่อง <laughs>
เอ้ย